โอ้มันมันสู้มันอันนี้อยู่ตัวนี้มันโฟกัสหนาหนาสองตัวนี้อยู่
เออที่เจียวเนี่ย
โตเลยวะ
ตัวเจ้าแล้วเปิด
ตีนข้ามมันลงนี่เป็นตัวโตเลยนะ
หมากับลิง
เจ้าเป็นหมา
<laughs>
กูเป็นหมาก็ได้กูกัดเลย
พอใจ
นี่มันถึงเข้าใหม่
เขาเป็นคนเขาเป็นคน
แต่ยากกูก็คืนย่างได้
<laughs> ได้เหรอเจ๊
บัวมีคน
ทั้งสนามของยาง
คือมันคือมีอารมณ์มันคือมีความสุข
กันซูมากูได้หัวโลด
นอกจากนั้นเขา
กันซูบ่มากูบ่ได้หัวเด้กู
นอกจากนั้นเขาสามารถอาทิตย์ละเทีย
กูตรงหัวในโทรศัพท์เอา หาแนวหัว
บ่เสีย เขาสามารถเทียเทียบ่เขาสามารถ
กู
ทำไม
ไม่จริง
กูก็บ่ได้ติด อยู่รอบที่เขา
ทั้งสะดวกพูด
เจมาอีกเด้อวันเสาร์นี้ มาอีก
บอสมาถึงวันอาทิตย์
<laughs> วันเสาร์วันเสาร์
มื้อนี้วันหยัง
วันเสาร์
เสาร์
ลงกูตุนหายใจหายใจหาครัวบ่
สิพาไปกอแก้วเลยกอแก้วเปิดอยู่
จะหาโหลน
มาจิเว่เขาอยู่มาหันบอกน้ำบักเจ เนี่ยนะควง ผมว่าเขาบ่เปิด
เอ้า
กับเขาตัวว่า
แล้วแต่เกี่ยวนั่นเลยเขาว่านะเกี่ยวแล้วบอกว่า เกี่ยวว่าเปิดเสาร์อาทิตย์
ขี่รถผ่านเห็นไฟ
อืม น้องโพธิดาตกไปแล้ว
รสชาติเป็นจังใด
บนทางบ้านมึงแมันบ่
หลอดท่านหมดแล้ว
แล้วมานอนพอสิล่ะ
ใช่ครับ
มึงอ่ะ
เป็นบ่าว
มึงบอกให้พี่แตก
ฝนตก
โพธิดาตกแล้ว
เข้านี่สิหอบท่านบอนมา
อืม
โอ้ ปวดกะโหลก แปลแล้วคือทำ
บ๊ายบายค่ะ
ปล่อยเบาดีเลย
คือสมา
พม่าจีนใจของเขามาทางเขาบอกเขามัน
คือสมา
เขาเอื่นแกเขาบุญ
พม่าเจ
หยังอ่ะ
ตีน
ใช้ตีน
ไม่สวย
เจเอาตีนให้มัน ตีนแหละตีนนี่ตีนนี่ตีนให้มันบ่ต้องเอาตีนไก่ให้มันตีนนี่ล่ะ
คือหนึ่งอิ่มเด้อหันเบิด
บ่เบิ้ลน้ำฝน <laughs> ถามบางคนหลบไปยังครับ
อย่าเสียมันหลายเฮ้ยมันสาห่วงมันหุ่น
เออใช่เป็นแรง
นี่แล้วครับนักแสดง
อิหยังไอ้อิหยังคือสั่นแห้ง
เป็นมหาลัยที่ไหน
เจ๊เจ๊ มันสั่นเป็นจังหวะเว้ย มันสั่นเป็นจังหวะ
นี่มา
มันตื่น
ไอ้บ้าที่
อืมน้องมากินน้องไอ้ ไอ้ไอ้รถ
โอ้ยพูดใจน้องตัวครับ
อุ้ย
แต่มันใจมันคือเรื่องใจก่อน กูมันจีบจะเข้ามาหอด
ทำทำมึงคือย่อมมัน
อุ้ย
หอบมึงใส่ลงหม้อน่ะ
ติมึงอยากเป็นเนื้อย่างบ่ติ อยาดิอยาดิ
กูบ่กินเด้อบัด
จังอย่างนี้มา
ดูผ้าจุงรถเนี่ย เห็นไม่เดี๋ยวรถเสีย
กูบ่เอา
หยอกหยอกหยอก
กูสิกูสิอัดสามไปน้ำอีติ๊กที่มึงเหลือมึงเมื่อผู้เดียว
นี่แหละมันย่างบ่หรอกกุญแจรถ
อยู่ข้างนอกกันเนาะ
กูจะลาเด้อ
แล้วอีปอมนี่สิได้จูงรถบัส
วันนี้ครับจุงกัน
อยู่น้ำเลย ว่าอาจารย์มัน ย่างก็ได้ยาย แต่ไปหน่อยอยู่
อัดซีรถ
งั้นเฮากับบริไกลเนาะยางรัดข้องนี้เนาะ
อยู่ใส่หลังได้อยู่ก่อน
กูเมื่อน้ำอีติ๊กแล้วบัดนี้
เห็นแล้ว
เออกูเมื่อไปนอนน้ำอีติ๊กแล้วบัดนี้
บัดอ้าง
มึงไผไปส่งกูอยู่เนี่ย
กับเงินมันมีอ้วน
อืมยังไงก็ผมหน่อย
แม่กล้าไปนอนน้ำเอาอยู่บ่
จ้าไม่เสีย ว่างไว้ดีๆมันสิตก
โอ้ยังครับตื่นไหมครับ
เออมึงเว้าคือมันถูก
นี่ อ่าไม่อย่างเขาเว้ย
เอาเรียนเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ซื้อมือมือละคันบ่
เปลี่ยน
เวทน้ำมันเนี่ยพวกคุณเปลี่ยนหรือ
อืมเบิร์ดเบิร์ดมันรถซื้อไหม
เบิดเบิดแบตแบตเตอรี่เบิดก็เปลี่ยนมันบ่
คือบ่เติม
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
บ่บ่บ่พอแบตเตอรี่พอเบิดน้ำมันเปลี่ยนโหลด
อ่าว่าซั่น เหมือนยามกินน้ำแอร์เหมือนยามกินอันนี้อ่าโอ้ บ่คือบ่คือ
แบบนี้ได้ยุ่นเลยเนี่ย
เห็นโฆษณาบ่เฮ็ดตามโฆษณาดิ
ไปยัง
เขาเนี่ย
เออเฮือนเราอยู่นี่
เอาบ่แม่
ติดคุกก็บ่ได้เลยเออนี่ไม่
กูขี่รถ
บ่บ่เปลี่ยนน้ำมันน้ำมันแพง
นี่ไม่ใช่แตงเขา
กูขี่รถมื้อนั้นกูนั่งรถกระบะผ่านมามื้อวันศุกร์มาแต่พนามาทางนี้ กูเห็นเรายืนอยู่หน้าบ้านกูกูหยิบก้อนหินได้กูโยนใส่หลังคาบ้านเรา บ่มีไผเห็นเด้ล่ะ ก้อนหินก้อนหิน
มีรอบนึงกำไว้นำกำไว้กูจะพาดึก
ดึงใส่เฮียนยายยุ่น ก้อนหินกวดนะหินกวด
อย่าไปวี่อย่าไปวี่
กูดีดจังหนังสติกกูน่ะ
วี่จนถึงกระจอกอย่าไปวี่ วี่ค้อนปอน
บ่บ่สั่นเอาสิไปไปดึกซื้อให้ยายกิน
เติง
มันเฮียนเล่า
เลยมันหลายชีวิตเกิดไม่ได้ไม่เหมือนกินหัวนอน
มันบ่แม่นเฮียนเล่าเฮียนเขาเจ้า
บอก
มันไปอาศัยเขาอยู่คือกันนะครับกู
โคตรเจ้า แค่โคตรเจ้าเลย
มันมันเหมือนกินหัวอยู่
เขาไล่มันหนีแล้วมันบ่หนีมันขออาศัยอยู่
ต้องเลยขึ้นมา
คือพักมันคือบ่ลงโดด
ไปอยู่นำอาตันอาตันก็บ่เอา เรารวยก็ดอกเราบ่เอานำเด้บ่ให้ใช้เงินนำเด้ มันเสียงดังมันเสียงดัง
ผิดมันจะไม่อยากตามสุด
เป็นยังครับ
เอาไปจัดการเขาเนาะ
แม่เขายังไปอยู่ว่าเขา
มันมีแต่แบบเก่งที่ชี้เนาะ
เขามาสีย้อมน้องเฮือนเขาอยู่
เอาก็คิดซะบ้างไปบอก บอกแม่ว่า บอก
เอาผัวไม่ผัวมาขนของซอยนะมัน
เออ เอาสมองส่วนไหนคิด
คือแบบไหน
ปกติเท่าไหร่สองขวดได้นี่
อืม
ปวดเดียว
สองร้อยต่อหนึ่ง
บลูขวดเดียวคือ เปลี่ยนใหม่หรือมั้ง เปลี่ยนมา
ห้องตัดสี่ร้อยพุ่น
ถ้าบ่ได้มาอาทิตย์สองอาทิตย์
บอกมันจะลดไป
ก็บ่ได้เปลี่ยนดอกมันก็สองร้อยฟรีหนึ่ง
เปลี่ยนไปที
นั่นป้ายก็คือเก่าอยู่นะ
เมียน
มึงจะไปเอามาให้
เติมมาอีก
เดี๋ยวไปถามมันเดี๋ยวก่อน
ถามก่อนคนเอามา
บ่ได้ก็มาโลด บ่ได้ก็มาโลดจี
อุ้ยกินไก่คือเสียแต่ว่าขาวๆ
อย่าอยากน้ำของกู
กูได้กินแล้ว
เพราะว่ากูกินแล้วกูสิย่างได้บ่
กูได้ก็เรื่องของมึงขามึง
ก็ไปจะตีปากเนาะ
มันมีแนวปีนบอกคุณย่าเอานี้แล้วกันเด้อ
บ่แม่น
สามสามหักสี่หัว
ย่างมันไหลจะกู
หัวหมอดุ้ง
มึงเป็นบ่
แม่กี่บ่
มาหูกูว่าเอาพวกนี้ครับกับข้ามาโลด เดี๋ยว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 ถามเขาเจ้าก่อน
ฮะ มึงอย่าเฮ็ดแห้งหลายมันสิถือโทรศัพท์กูบักห่านี่
เอาลงที่บักซุกกะลิ้น
กูถ่ายคลิปลง YouTube
บ้ากูกินไปบ้าบ้าแม่บอกว่ากูอยากกินเอาไปเนี่ย
คุณแห่กากค่ะ
อร่อยอยู่นะคะทุกคน
มันยังจะได้ผ่าน
ถ้าเสด็จเมียไปแต่